ในอพยพบทที่เก้าข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบหกว่าโมเสสก็ชูไม้เท้าขึ้นอย่างท้องฟ้า และพระเจ้าทรงบันดาลให้มีเสียงฟ้าร้องมีลูกเห็บ และมีไฟตกลงมาบนแผ่นดินพระเจ้าทรงให้ลูกเห็บตกบนแผ่นดินอียิปต์เห็นไหมฮะ และมีลูกเห็บกับไฟแลบ ลูกเห็บตกหนัก ยิ่งนักอย่างที่ไม่เคยมีมาในแผ่นดินอียิปต์ตั้งแต่เริ่มเป็นชาติมา สิ่งทั้งปวงที่อยู่ในทุ่งนาทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ถูกลูกเห็บทำลายเสียสิ้นทั้งคนและสัตว์ ลูกเห็บยังตกลงถูกผักและต้นไม้ทุกอย่างหักโค่น ยี่สิบหกพี่น้อง เว้นแต่อะไรครับ เว้นแต่ที่เมืองโกเชนที่ชนชาติอิสราเอลอยู่นั้นหามีลูกเห็บตกให้ อันนี้แปลว่าไม่มีนะครับหามีลูกเห็บตกไม่แปลว่าไม่มีลูกเห็บตก โอเคไหม เดี๋ยวพี่น้องจะงงว่าหามีลูกเห็บตกไม่แปลว่าอะไรนะครับหาลูกเห็บไม่เจอนั่นเองนะครับ ไม่เจอ อพยพบทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามบอกพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงชูมือของเจ้าขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อจะให้มีความมืดทั่วแผ่นดินอียิปต์ เป็นความมืดจน จับคลาได้โมเสสจึงชูมือขึ้นเหนือท้องฟ้าแล้วก็เกิดความมืดทั่วไปแผ่นดินอียิปต์ตลอดสามวันเขามองกันไม่เห็น นะครับ ไม่มีใครลุกจากที่ของเขาสามวันแต่อะไรครับ ฝ่ายบรรดาชนชาติอิสราเอลนั้นมี แสงสว่างอยู่ที่อาศัยของเขา งงไหมครับ ผมก็งงเลยนะครับพยายามหาว่าไอ้คำศัพท์แสงสว่างหมายถึงอะไร ก็ไม่ได้หมายถึงเทียนหรือหมายถึง ไฟสักอย่างเดียวแต่ ได้ใช้ว่าเป็นแสงสว่าง คืออยู่ดีๆสว่างอะครับ ทั้งอียิปต์ทั้งประเทศไทยเนี่ยมืดหมดเลย แต่บ้านพี่น้องคริสเตียนเนี่ยสว่างโอเคไหมฮะเจ๋งมากเลยนะครับสว่างขึ้น เพราะนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหน แต่สำคัญว่า เราอยู่กับใคร วันนี้ท่านอยู่กับพระเจ้าหรือยัง เวลา ปกติ ถ้าท่านอยู่กับพระองค์เวลายากลำบากพระองค์ก็อยู่กับท่านเห็นไหมครับ เหมือนเรามีเพื่อนที่รักกัน ถ้ารักกันจริงก็ต้องอยู่ทั้งยามปกติหรือยามที่เรามีความลำบากใช่ไหมครับ ถ้ายามปกติเราอยู่คบกันอย่างดียามลำบากเราก็อยู่ด้วยกันประการที่ห้า ไม่เพียงแค่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเรา แต่พระเจ้ายังทรงโปรดมีฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ ในสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อเจ็ดบอกพระเจ้าจอมโยธาสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา นะครับ พระเจ้าของยาโคบนั้น ตอนนี้ได้ใช้คำว่าเอโลอิมนะครับแปลว่า a mighty God แปลว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอำนาจสูงสุดเหนือพระทุกอย่าง คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้นก็มีความลำบากเหมือนกันนะครับเมื่อวานผม จะไม่ได้นั่งรถกับใครนะครับนั่งรถกับเก่งมั้งที่บอกว่า ถ้าเราไม่เชื่อพระเจ้านะสงสัยหน้ารถจะมีเต็มไปหมดเลยใช่ป่ะ คือต้องมีหลายองค์ไงพี่น้อง องค์นี้ช่วยไม่ให้ องค์นี้ช่วยให้พ้นจากอุบัติเหตุ องค์นี้เกิดองค์นี้ช่วยไม่ได้องค์นี้ช่วยสามารถให้รักษาโรคได้โอเค <laughs> คือเราต้องมีหลายองค์มากเพราะว่าแต่ละองค์นั้นท่านมีเลี่ยมหน้าแตกต่างกันไป แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อยู่สูงสุดใช่ไหมครับ เราไม่ต้องไหว้หลายองค์ การมาเชื่อพระเจ้าจึงไหว้เหลือแค่องค์เดียว นะมาเชื่อพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวนะครับข้อนี้หมายความว่าเป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือพระทั้งปวง เป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือพระทั้งปวง นะครับเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจไม่จำกัด พระในโลกนี้นั้นมีความจำกัดจำกัดเชิงอำนาจจำกัดเชิงพื้นที่ จำกัดเชิงวิธีการ นะจะไหว้พระองค์นี้ต้องใช้วิธีการแบบนี้จึงจะได้อำนาจแบบนี้จำกัดเชิงคำสัญญา ท่านจะให้พระองค์นี้ช่วยเหลือท่านท่านต้องทำแบบนี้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  นะครับผิดจากนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ บางครั้งเราถือพระอื่นมาก่อน นะครับเราก็มาหาพระเจ้าเราก็สงสัยว่าเอ๊ะพูดพูดไปพระเจ้าจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเนาะ จริงไหมฮะ ผมไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาก่อนในสมัยเด็กผมมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆผมก็มองพระเจ้าเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไป ก็พูดพูดไปแต่ไม่รู้ท่านจะฟังหรือเปล่า เหมือนกับคนที่เคยเจอคนบางประเภทมาแล้วก็ เช่นคนเจอคนไม่ดีมาสิบคน วันหนึ่งมาเจอคนที่เจอคนไม่ซื่อสัตย์มาสิบคนใช่ไหมครับ คนนี้ก็ไม่ซื่อสัตย์คนนี้ก็จ่ายเงินไม่ครบคนนี้ก็โกงเรา พอพี่น้องมาเจอคนอีกคนหนึ่งอ่ะพี่น้อง เราก็อดไม่ได้ที่จะว่าคนนี้มันจะเหมือนคนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่กล้าให้ยืมเงินแล้วก็ไม่กล้าคำสัญญาแล้วก็ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ แต่หารู้ไหมว่าพระเจ้าไม่ได้เหมือนพระอื่นๆทุกครั้งที่ท่านคิดทุกครั้งที่ท่านอธิษฐานพระเจ้าทรงตอบท่านไหมครับ พระเจ้าทรงรู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่และพระเจ้าทรงตอบ แน่นอน เพื่อนพี่น้องเชื่อพระเจ้าใหม่พี่น้องก็คงทราบว่าพระเจ้าตอบเราสามอย่างหนึ่งคือโอเคเลย สองคือรอไปก่อน สามคือ no ไม่โอเค บางเรื่องถ้าท่านรักลูกท่านจริงท่านก็ไม่ให้ลูกท่านเล่นปืนจริงไหมครับ หรือถ้าน้องคริส <laughs> นะน้องคริสคานไปแล้วเอานิ้วไปจิ้มตรงไฟเนี่ย พี่น้องว่าคุณพ่อน้องคริสจะว่าไงครับเอาเลยลูกจิ้มไปเลย มาเดี๋ยวพ่อจิ้มให้ดู <laughs> นะครับเราคงต้องไปตีไปตีลูกแน่นอนแล้วก็บอกอย่าไปจิ้มตรงนี้ใช่ไหมฮะ ลูกก็อาจจะไม่รู้ว่าตอนนั้นไปจิ้มไฟมันไม่ดีแบบมันไม่ดีทำไมนะครับ แต่เมื่อเราโตมา เราก็จิ้มไฟเหมือนกันแต่ทำอย่างอื่นไง เราบอกเราอยากแต่งงานกับคนนี้ นะเอามือไปจิ้มไฟอยากแต่งงานกับคนนี้ฮาเลลูยาเหมือนแบ่งปันพี่น้องหลายรอบแล้วที่มีคนหนึ่งเชื่อพระเจ้ามากแล้วก็เขาหวังว่าเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักในคริสตจักร ปรากฏพระเจ้าก็ตอบจริงคือให้ผู้หญิงคนนั้นไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง เศร้ามากหลงหายไป สี่ห้า ปี เฮิร์ต ไม่เอาละทำไมพระเจ้าทำร้ายจิตใจอย่างนี้ นะครับดูสิถูกหลักทุกอย่างเลยรู้จักมาก่อนเป็นเพื่อนเป็นคู่รักคู่มั่นคู่แต่งงานถูกระเบียบเป๊ะทำไมพระเจ้าตอบแต่ไปตอบไอ้คนนั้น ปรากฏเวลาผ่านไปหลายปีดีดักนะครับคนนี้ก็มาเทศนาแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งตัวใหญ่มาก มาเขาอาจารย์จำดิฉันได้ไหมคะเขาก็อ๋อโอ้ my god <laughs> ลึกๆพระเจ้ารู้ว่าคนนี้เขาไม่ชอบผู้หญิงตัวใหญ่ แต่คนนี้คือมาอย่างใหญ่เลย เห็นแต่ไกลเลยโอ้โหนะฮะแต่สามีเขาเนี่ยรักกันอย่างยิ่ง เขาก็โอ้โหขอบคุณพระเจ้าไม่น่าละพระเจ้าไม่ให้เขาแต่งงานกับคนนี้ เพราะอนาคตต่อไปพระเจ้ารู้ว่าคนนี้จะเป็นอย่างไร แต่เขาไม่รู้ว่าคนนี้จะเป็นอย่างไรจริงไหมครับ ดังนั้นพระเจ้าก็ทรงโปรดตอบท่านแน่นอนดังนั้นบางครั้งพระเจ้าก็ say no ใช่ไหมครับ ธุรกิจนี้ไม่ work อย่าไปทำเลยเราก็ต้องไปทำถึงเจ๊งก็บอกแล้วอย่าไปทำก็เจ๊งอยู่นั่นแหละ ก็ต้องเปลี่ยนได้แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายเรื่องนะครับทำไมสอบอันนี้ไม่ได้พระเจ้าบอก อยู่มเพลินมีแผนการสำหรับเจ้าในปีที่ห้าไงพี่น้อง คือปีที่ห้าเนี่ยจะมีสิ่งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นพระเจ้าก็เลยให้ท่านอยู่ประมาณห้าปี <laughs> เพราะท่านจะเป็นรุ่นพี่ของทั้งหมด <laughs> มีครั้งหนึ่งนะครับผมขำมากเลย ผมอยู่หอห้าชายมชใช่ไหมฮะ ดึกประมาณสักตีสามตีสี่คือมันจะมีพวกขี้เมาเนี่ยคือมีพวกกินเหล้าเนี่ยแล้วก็กลับมาหอแล้วโวยวาย กลับมาแล้ววิ่งมาแล้วเอ้ยใครแน่วะใครแน่ใครแน่ใครแน่ นะแล้วก็ตะโกนดังมาก นะฮะ ก็มาจนตั้งมาถึงห้องหน้าห้องผมสองหนึ่งสอง ใครแน่ใครแน่ ผมก็อยู่ในในผ้าห่มนะ กูแน่เว้ยแน่ โมโหมากเลย นะ แล้วก็ไอคนนี้ว่าไงรู้ไหม ใครแน่มองมาเลยโทษนะครับกูปีห้าเว้ย น่ากลัวไหมครับโอ้โหพี่ปีห้าผมอยู่ปีสองอะพี่น้อง เงียบหมดเลย เดินไปมา ปรากฏว่าไอ้ห้องนั้นเปิดมากูปีเจ็ดไว้ เดินมาตึ้งตึ้งต่อยกันปุ๊บปุ๊บโอ้ขอบคุณพระเจ้านะนี่คือว่าบางครั้งพระเจ้าก็ให้ท่านอยู่เจ็ดปี เพื่อมาจัดการในคนเนี้ย